คือวันนี้เขาก็จะมีงานคือทุกปีแหละเขาก็จะมีการจัดงานรำลึกเหตุการณ์วันที่
ใช่ครับ
หก ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ที่
ครับ
ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะครับก็จะมีนักการเมืองพรรคการเมืองอะไรต่างๆแล้วก็คนที่อาจจะเคยร่วมเหตุการณ์
อืม
ในอดีตนะกลุ่มภาคประชาสังคม เอ็น จี โอ อะไรต่างๆเขาก็ไปร่วมงานกันเป็นประจำทุกปีนะครับ
ครับ
ปีนี้ใครไปบ้างนะ มีเห็นมีคุณณัฐพงษ์ใช่ไหม
ไปทำไม
เออเขาก็ก็ธรรมดาเขาต้องไป คือคือพรรคประชาชนเนี่ยเขาก็จะอาศัยกระแสเหล่านี้แหละ
เออ อืม
เพื่อแสดงตัวว่าเขาเป็นพรรคการเมืองที่เป็นตัวแทนของกลุ่มคนที่เรียกร้องประชาธิปไตยต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยอะไรต่างๆนะครับ
อืม
ณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคพรรคประชาชนนะครับแล้วก็มีสิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพรรคชนทิชาแจ้งเร็วสสปทุมธานีนะครับที่เพิ่งโดน
เอาไปด้วยเหรอ
โดนตัดสินคดีหนึ่งร้อยสิบสอง
เอาเหรอ
นะอ่าก็ไปร่วมงานด้วยนะครับ อ่าเป็นปีนี้สึกสี่สิบเก้าปี
อืม
สี่สิบเก้าปีหกตุลานะครับ แล้วก็ณัฐพงศ์ก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าได้พูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับผู้ที่เคยอยู่ในเหตุการณ์ ซึ่งก็ต่างก็ฝากความหวังไว้กับพรรคประชาชนว่าทำการเมืองอย่างมีความหวังให้กับประชาชนและยืนยันในสิ่งที่เรียกร้องมาตลอดคือประชาธิปไตย แล้วก็มีเสียงสะท้อนบางส่วนที่รู้สึกผิดหวังกับการโหวตเลือกนายกที่ผ่านมาแต่สิ่งสำคัญที่สุดที่ได้ตัดสินใจเพื่อต้องการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับทำให้การปกครองในประเทศนี้เป็นประชาธิปไตยมากขึ้นแล้วก็เดินหน้าปฏิรูปกองทัพหยุดวงจรรัฐประหารไม่ให้เกิดการเข่นฆ่าประชาชนเหมือนที่ผ่านมานะครับแล้วก็
อืม
ก็สัมภาษณ์เรื่อง เรื่องแก้รัฐธรรมนูญน่ะเหมือนที่เราเคยฟังกันทุกวันทุกวันนั่นแหละ
แล้วเกี่ยวอะไรกับประชาชน
เออเนี่ยนะฮะ
ก็นะครับ ยังคงเคลื่อนไหวในทิศทางเดิมๆด้วยการแอบอิงกับสถานการณ์ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่านผู้ชมครับ มันมีสองด้านนะครับเหรียญเนี่ยมันมีสองด้าน ในมุมของประชาชนที่อ้างว่าถูกเผด็จการทหารทำร้ายใช่ไหม
อืม
ก็อาจจะใช่ ก็อาจจะใช่แต่อีกมุมหนึ่ง ก่อนจะเกิดเหตุการณ์เดือนตุลาขึ้นคือวันที่หกตุลาขึ้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นมาก่อนหน้านั้นเนี่ย ต้องไปเท้าความกันให้ดีนะครับประวัติศาสตร์อย่าไปฟังเพียงแค่ข้อมูลที่ว่าจะ
อืม
ไม่ให้มีการรัฐประหารแล้วทำให้ประชาชนพี่น้องประชาชนเดือดร้อนจริงๆการรัฐประหารหลายๆครั้งเนี่ยคุณผู้ชมครับ
อืม
มีประเทศเดียวในโลกเท่านั้นแหละครับที่พอก่อรัฐประหารปุ๊บ แล้วมันมีดอกกุหลาบเอาไปมอบให้อะพี่
อืม
ประเทศอื่นมีไหม
เออก็ไม่ค่อยเห็นนะ ประเทศอื่นประเทศอื่นในโดนต่อต้านกัน
ไม่มีหรอก ต่อต้าน
ต่อต้านกันเต็มเมืองเลย
อ่าแต่ยุคนี้ตั้งแต่ยุคของพลเอกสนธิบุญยรัตกลินเรื่อยมาเนี่ย ทุกครั้งที่มีการก่อการเกิดขึ้น จะมีคนไปมอบดอกกุหลาบให้กับเจ้าหน้าที่ทหารที่ประจำอยู่ตามรถถังต่างๆทั้งบริเวณใกล้ๆกองทัพภาคที่หนึ่งใกล้ๆทำเนียบรัฐบาลอะไรแต่มีไรท่านผู้ชมครับปรากฏการณ์เหล่านี้เนี่ย
อืม อืม
ในโลกใบนี้มันไม่เคยเกิดขึ้นหรอกครับถ้าเกิดว่าประชาชนเขาไม่เห็นด้วยกับการกระทำของกองทัพ ดอกกุหลาบไม่มีทางถึงมือแน่นอน
อืม
ย้ำนะครับคำถามคือว่าแล้วประชาชนเนี่ยเข้าไปเห็นเข้าไปเจอเข้าไปเจออะไรเข้า เขาถึงได้ให้ดอกกุหลาบกับทหารที่ก่อการรัฐประหาร
อืม
ย้ำนะครับ เหตุผลมันมาจาก พฤติกรรมหรือจะเรียกว่าสันดานของนักการเมืองก็ได้
อืม
โกงกินบ้านโกงกินเมืองสารพัดจะโกงกิน ทั้งโกงกินระดับนโยบายหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่คนพวกนี้ไม่รู้ตัวเองครับว่าสิ่งที่ตัวเองทำอยู่เนี่ยมันทำให้ประเทศชาติเสียหายขนาดไหน
อืม
เสียหายไม่ว่าแต่ยังดื้อด้านที่จะขออยู่เป็นรัฐบาลต่อไปเหมือนกับพรรคการเมืองบางพรรคปัจจุบันนี้แหละครับ อิจฉาริษยาเขาว่าพรรคนู้นเป็นรัฐบาลไม่ดียังไม่ทันรับตำแหน่งเลยพี่มันด่าแล้วอะ
อืม อืม
ไม่ทันรับตำแหน่งเลยบอกเฮ้ยน้ำท่วมพิษณุโลกอะไรว่านายกไม่ไปดูแลก็นายกก็เป็นคนของคุณนั่นแหละเป็นคนของพรรคเพื่อไทยนั่นแหละ
เออ
จะดงจะด่าจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยช่วยกรุณาดูหน้าตัวเองด้วยนะครับว่ามันถูกยุคถูกสมัยหรือเปล่าไม่ใช่ไปด่าเขายังไม่รับตำแหน่งเลยไปด่าเขาแล้วอันนี้ไม่ถูกนะครับเนี่ยเป็นเพราะพฤติกรรมพรรคการเมืองและนักการเมืองมันเป็นอย่างนี้ยังไงล่ะครับ
ครับ อืม ครับ
พอเขาปฏิวัติขึ้นมาปั๊บ ทหารเขาถึงได้รับมอบดอกไม้เป็นดอกกุหลาบสีแดงจากใจของพี่น้องประชาชนแทน แทนที่จะเห็นพี่น้องประชาชนไปรวมตัวกันต่อต้านการปฏิวัติรัฐประหารหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่มีหรอกครับมีแต่ดอกกุหลาบมอบให้กับเจ้าหน้าที่ทหาร
อืม
นักการเมืองต้องคิดนะครับว่าปรากฏการณ์แบบนี้มันไม่เคยมีในโลกใบนี้มีที่นี่ประเทศเดียวคือประเทศไทยเท่านั้นแหละถ้านักการเมืองดีไม่ต้องมีปฏิวัติไม่ต้องมีการมอบดอกกุหลาบให้กับทหารแต่ประการใด
คือคำให้สัมภาษณ์ของเท้งณัฐพงษ์เนี่ยนะครับก็เป็นคำให้สัมภาษณ์ที่ เอ่อเราก็คุ้นชินกันนะครับเป็นการท่องทฤษฎี
อืม เรื่องเก่าๆพี่เรื่องเก่าๆใช่
ทฤษฎีประชาธิปไตยตะวันตกซึ่ง มันได้พิสูจน์แล้วว่าเราเอามาใช้อย่างตายตัวไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับทฤษฎีอะไรก็แล้วแต่นะครับครั้งหนึ่งเนี่ยเราเคย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
คนหนุ่มคนสาวเนี่ยเคยหลงไหลชื่นชม
อืม
แล้วก็ฝากความหวังไว้กับภาษานักเรียนสมาทานแนวคิดสังคมนิยมแนวคิดคอมมิวนิสต์นะครับหลังเหตุการณ์
อ่าอ่าอ่า
สิบสี่ ตุลาที่เราเรียกร้องประชาธิปไตยก็ได้ประชาธิปไตยแต่ว่ากลุ่มหนึ่งนี้เลยไปนะ
ครับ
คือสมมุติว่านี่คือประชาธิปไตยที่เราอยากได้ใช่ไหม
เออ
อพอหลัง สิบสี่ ตุลาเนี่ยเรามาถึงนี่แล้ว
มาเลยไปอีก
มีคนกลุ่มหนึ่งเลยไปตรงนี้
อืม
นะเลยไปถึงสังคมนิยมเลยไปถึงคอมมิวนิสต์
ใช่ จะให้ประชาชนปกครองกันเองอะเอาไว้ง่ายอืม
นะครับ อะไรแบบนี้นะฮะ ซึ่งโอเคแหละมันเป็นกระแสทั่วโลก
อืม
นะอินโดจีนบ้านเราลาวเขมร
อืมตอนนั้น
เวียดนามอะไรก็มีได้รับอิทธิพลแนวคิดบทนี้หมดอ่า
ไปหมดแล้วใช่ไหม เออ
แต่นี่ประเด็นคือแบบนี้ เท้งซึ่งก็เกิดไม่ทันหรอกเพราะว่าเท้งอายุเท่าไหร่เองนะหกตุลานี่เท้งอาจจะอยู่บนไหนก็ไม่รู้
ยังยังไม่จุติเลยพี่
อ่านะ
ขึ้นมาจากข้างล่างหรือยังอะ
คือก็ คือคนที่คือนักการเมืองก็จะฉวยโอกาสเกาะกระแสเพื่อที่จะไปอะไรอ่ะไปแสดงตนว่าตัวเอง
ใช่ อืม
พรรคตัวเองเนี่ยอยู่ฝั่งเดียวกับฝ่ายประชาธิปไตยนะเพราะพวกนี้เขาขีดเส้นแบ่งฝ่าย
ครับ
ไอ้นี่ประชาธิปไตยไอ้นี่ไม่ประชาธิปไตยอันนี้อนุรักษ์นิยมอ่า
เขาเรียกแบ่งแบ่งแยกปกครองแบ่งแยกปกครองง่ายกว่า
นะ แต่ในความเป็นจริงที่เราอยากจะ ให้แง่คิดก็แล้วกันว่า เหตุการณ์หกตุลามันมีอีกมุมหนึ่ง
อืม
นะ มุมหนึ่งที่ไม่ค่อยได้พูดถึงแม้แต่คนเดือนตุลาเองเนี่ยคนในรุ่นหกตุลาเองก็ไม่ค่อยมีใครพูดถึง ข้อมูลที่จะพูดเนี่ยเป็นข้อมูลจากแกนนำหกตุลาเองนะ
อืมครับ
นะสมศักดิ์เจียมธีรสกุลเนี่ยก็ยังไม่มีใครออกมาโต้สมศักดิ์เลยนะ
เมื่อกี้ขึ้นเพจไปแล้วลองขึ้นอีกรอบหนึ่ง
อ่า สมศักดิ์เจียมธีรสกุลนะครับซึ่งเป็นผู้นำนักศึกษาในจากเหตุการณ์หกตุลาปีหนึ่งเก้าเนี่ย
นี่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 
สมศักดิ์บอกว่าตลกดี เรารำลึกหกตุลาโดยมีคำขวัญว่าเพื่อหาความจริง แต่ลำพังพวกเราเป็นอะไรยังไม่กล้ายอมรับกันตรงๆขบวนการนักศึกษาเมื่อหกตุลานั้นเป็นส่วนหนึ่งของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย
ขีดเส้นใต้นะครับขีดเส้นใต้ไว้
ขณะนั้นเราไม่ได้กำลังสู้เพื่อประชาธิปไตยเท้ง
อืมเท่งเข้าใจอะไรผิดป่ะ
นี่ไงสมศักดิ์เจียมเนี่ยเขาคนในเหตุการณ์แล้วเขาเป็นผู้จัดชุมนุมด้วย
อ่า
สมศักดิ์เนี่ยเคยที่ยาวกว่าที่โค้ดคำพูดตรงนี้นะครับคุณพิรพัฒน์คุณผู้ชมสมศักดิ์เคยเขียน
อืม
บทความ ไว้ในเว็บไซต์ประชาไทย
อืม
เมื่อ ยี่สิบเจ็ด กันยายนปี หกหก
ครับ
สอง ปีที่แล้ว
ครับ
นะโอ้บทความนี้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในหมู่พวก นัก activist นักฝ่ายซ้าย เอ็น จี โอ อะไรทั้งหลายคนเดือนตุลาหาว่าสมศักดิ์นี่ขายพวกนะ
นี่นะอันนี้ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม
เออนี่นะใช่ใช่นี่นี่เราไม่ได้แต่งเองนะสมศักดิ์เขียนแล้วก็ไปเผยแพร่ในเว็บประชาไทยนะครับเขียนไว้ยาวแต่ว่าสรุปให้ฟังก็คือว่า
เออ ครับ
เขาอธิบายว่าตอนนั้นเนี่ย คืออิทธิพลของพรรคคอมมิวนิสต์มันเข้าสู่ขบวนการนักศึกษาแล้ว
อืม
แกนนำนักศึกษาหลายคนเนี่ยเป็นจัดตั้งของพรรคคอมมิวนิสต์ไปแล้ว
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเหตุการณ์หกตุลาเนี่ยอีกด้านหนึ่งสมศักดิ์บอกว่ามันเป็นสงครามกลางเมืองระหว่างกองกำลังพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยกับรัฐ
อ่า
อ่าสมศักดิ์ก็ตั้งคำถามว่าถ้าเราเราหมายถึงพวกเขาเนี่ยนะ บอกว่าการล้อมปราบนักศึกษาเป็นอาชญากรรมเมื่อวันที่หกตุลาคม
อืม
สมศักดิ์ถามกลับกันได้ว่าแล้วการเอาคืนน่ะเอาคืนคืออะไรเอาคืนคือการไปร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์แล้วสู้กับทหารและมีเจ้าหน้าที่รัฐตายอันนี้ก็ต้องถือเป็นอาชญากรรมด้วยเช่นเดียวกัน
อืม อ่า อ่าครับ
เออ
โหน่าสนใจน่าสนใจ
คือสมศักดิ์เนี่ยผมก็ไม่ได้ไปชอบเขานะผมก็ด่าเขาเรื่อยนะแต่ว่าบางเรื่องเนี่ยเรื่องแบบนี้ คือในพวกเดียวกันเขาก็จะเพศแบบทะลุกลางป้องอ่ะ
อ่า
เออเนี่ยนะ
นิสัยเขาเป็นอย่างนั้นแหละนะครับอืม
เออเป็นแบบนี้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครว่าไม่จริงออกมาตอบโต้สมศักดิ์ที ใครบอกว่าเหตุการณ์หกตุลาไม่มีอิทธิพลของขบวนการพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย
อืม
คุณออกมาไม่ต้องมาโต้ผมนะ
อ่าเอาเอาเอางี้ไหมเดี๋ยวผมอ่านให้ฟัง
โต้สมศักดิ์เจียมนะ เออ
มันยาวดีผมชอบ ใช่ใช่นี้ป่ะฮะ แอดหนึ่งใช่ไหม
อ่าอะไร
ปฏิพลอภิญญากุลอ๋อคนละคนกันอีก
อ๋อคนละคนคนละคน
คนละตัวกัน อ๋อในอันนี้ผมไม่เห็นนะ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวขอก่อนขอก่อนขอหน่อยช่วยปริ้นมาหน่อยนะครับจะได้อ่านได้
นะ เนี่ยแล้วก็อีกอีกอีกหนึ่งชิ้น มาเช้าพูดแล้วเอามาพูดอีกหน่อยหนึ่ง คุณชัยวัฒน์สุรวิชัยพี่จิ๊บนะอ่าคุณชัยวัฒน์นี่เป็นอดีต
อ่า
คุณชัยวัฒน์เนี่ยเป็นแกนนำนักศึกษารุ่นสิบสี่ตุลา
อ่าครับ
เป็นสิบสามกบฏที่ร่างและเรียกร้องรัฐธรรมนูญนะครับ
อืมอืม
พี่ชัยวัฒน์เนี่ย เขียนบทความไว้แล้วอาจารย์เจิมศักดิ์แชร์มา
อ่า
เมื่อวันที่ หก ตุลาคมปี สองพันสิบสาม
ครับ
นะผม
เดี๋ยวผมเจอแล้วสมศักดิ์
ไม่ทันเทียบเออ
สมศักดิ์ จี เอ็ม ที และสกุล
อืม
เขาเขียนด้วยกันเขียนเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเมื่อกี้เนี่ยครับเพจเมื่อกี้เนี่ยนะครับใช่แล้วได้แล้วได้แล้ว
อ่าอ่าอ่า
หัวข้อคือ หก ตุลาคืออะไร เนื้อหาบอกว่าอย่างนี้นะครับ ผมครุ่นคิดถึงเรื่อง หก ตุลาอยู่นาน ยิ่งคิดก็ยังมีปัญหาว่าการรำลึก หก ตุลา ในช่วงระยะเวลาไม่กี่ปีมานี้ ผิดฝาผิดตัว กล่าวโดยสรุป ถ้าให้เด็กรุ่นใหม่ที่ตามมาจากรุ่น หก ตุลา ก็จะพูดกันว่า หก ตุลาเนี่ยเป็นการก่ออาชญากรรมของรัฐที่ไม่โดนลงโทษ พูดอีกอย่างหนึ่งคือการต่อเนื่องมายังเหตุการณ์อย่างพฤษภา ห้าสาม อย่างนี้เป็นต้น แต่ถ้าเกิด หก ตุลาเป็นอาชญากรรมที่ไม่ถูกลงโทษไม่เช่นนั้นการเอาคืนติดต่อกันหลายปีของกองกำลังพคทหรือพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย ที่มีนักศึกษาร่วมด้วยมันคืออะไร เพราะถ้าเกิดว่านับ หก ตุลาเป็นอาชญากรรม การใช้อาวุธสู้กับรัฐก็ต้องเป็นอาชญากรรมเหมือนกัน เราจะเอาเหตุการณ์ หก ตุลาเป็นอาชญากรรมอย่างเดียวโดยไม่ถือว่าการต่อสู้ด้วยอาวุธเข้าห้ำหั่นเป็นคนเข้าห้ำหั่นคนของรัฐเป็นอาชญากรรมไม่ได้ ผมคิดว่าการเอาเรื่องนี้เข้าเชื่อมโยงกับเรื่องยุคหลังเป็นเรื่องที่ผิดพลาดตั้งแต่ต้น ถ้า หก ตุลาเป็นอาชญากรรมของรัฐการตอบโต้ของฝ่ายนักศึกษาที่เข้าไปจับอาวุธก็ต้องเป็นอาชญากรรมเช่นเดียวกัน ยกเว้นแต่เราจะมีมาตรการวัดอาชญากรรมไม่เหมือนกัน และยิ่งไปกว่านั้น นี่เพียงสมมุติว่านักศึกษาเมื่อ หก ตุลาเป็นเยาวชนเท่านั้นไม่ได้มีอาวุธเลยและไม่มีใครเป็นคอมมิวนิสต์เลย เหตุการณ์ หก ตุลาผ่านมานานแล้วนะครับถ้าเราต้องการศึกษามันจริงๆก่อนอื่นต้องตั้งคำถามพื้นฐานก่อนว่าเกิดอะไรขึ้น การเชื่อในคำโฆษณานั้นไม่เกิดประโยชน์อันใด ของฝ่ายที่บุกเข้าไปและฝ่ายที่ต้านทานการบุกเข้าไป ถ้ากำลังของนักศึกษาถึงที่สุดแล้ว เป็นกำลังของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเหตุการณ์ หก ตุลาก็มีความหมายอีกอย่างหนึ่ง หก ตุลาคือส่วนหนึ่งของสงครามกลางเมืองระหว่างพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยกับรัฐไทย นี่เป็นข้อสรุป ซึ่งถ้าหากว่าซื่อซื่อตรงต่อตัวเองและซื่อตรงต่อหลักฐานร่วมสมัยทั้งหลายก็ต้องยอมรับ กระบวนการนักศึกษาเมื่อถึงปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของขบวนการพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเข้าไปแล้ว ลองให้ผู้ปฏิบัติงานสักคนหนึ่งบอกปัญหาที่มองในขณะนั้นเขาจะบอกว่าเป็นสูตรเลยว่าประเทศไทยเป็นกึ่งเมืองขึ้นกึ่งศักดินายังไม่มีเอกราชยังไม่มีประชาธิปไตยหากจะมีความหลากหลายก็เรียกว่าหาแทบไม่มี อยู่นอกขบวนนักศึกษามากกว่าซึ่งมีน้อยมาก สมัยหนึ่งนานมาแล้วเกษียณเคยพยายามเถียงว่ามีความหลากหลายเถียงไปเถียงมาก็ต้องมายอมรับในภายหลังว่าเขาเองเป็นคนที่พูดเป็นสูตรเหมือนกันผมหวังว่าเราก็แก่ๆกันแล้ว เขาจะยอมรับความจริงนี้ก่อนจะลาโลกไปด้วยกัน สมัยนั้นเรามีคำขวัญว่าความคิดการเมืองการจัดตั้งสองอันดับแรกไม่มีปัญหาเลยเป็นของพกทแน่นอน ทีนี้พอพูดถึงการจัดตั้งพูดง่ายๆคือมีคนของพรรคเท่าไหร่ ไม่มากแต่ก็ไม่น้อย ทีนี้มาถึงปัญหา ถ้าคนของพรรคมีไม่มากไม่ถึงขนาด สามพัน คนขึ้นไปในธรรมศาสตร์เช้าวันนั้นแน่ ทำไมจึงกล่าวว่าเป็นการโจมตีเป็นการต่อสู้กับพกท เวลารัฐบาล บุกเข้าโจมตีฐานที่มั่นสักแห่งหนึ่งแล้วตีแตกเราไม่เรียกการโจมตีว่าการโจมตีคอมมิวนิสต์นะครับ ในฐานที่มั่นมีคอมมิวนิสต์ ในความหมายที่เป็นสมาชิกพรรคทุกคนหรือเราถือว่าเขตนี้เป็นของคอมมิวนิสต์หมายความว่าทุกคนเป็นสมาชิกพรรคหรือไม่เลย ในทุกๆแห่งสมาชิกจริงๆย่อมมีเพียงส่วนน้อยเท่านั้น ทีนี้กำลังในธรรมศาสตร์เช้าวันนั้นเป็นกำลังของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยแน่นอนเช้าวันนั้นศัตรูไม่ได้โจมตีผิด การที่เหตุการณ์แบบหกตุลาเกิดขึ้นได้เพราะเราประเมินไม่ถึงว่าฝ่ายศัตรูจะระดมกำลังตำรวจมามากขนาดนั้น ตำรวจพลร่มตระเวนชายแดนได้รับคำสั่งให้เคลื่อนพลเวลาตีหนึ่ง ปกติถ้าเป็นการยิงก่อกวนของกลุ่มกระทิงแดงกำลังรักษาความปลอดภัยของเรารับมือได้เราไม่ได้เตรียมอาวุธหนักไว้รับมือพวกนั้นผมได้รับการบอกจากหน่วยรักษาความปลอดภัยผู้หนึ่ง การที่เราสามารถต้านไว้นานพอสมควรเพราะเหตุนี้ไม่ใช่เราไม่มีอาวุธแต่มีไว้ป้องกันการก่อกวน ความจริงผู้ที่ทำหน้าที่รับผิดชอบรักษาความปลอดภัยคุณชูศิลป์ก็เปิดเผยเร็วๆนี้ว่าเขาได้ตั้งพรรคตั้งแต่ก่อนหกตุลา ขบวนการนักศึกษาตั้งแต่ก่อนหกตุลาแล้วเป็นขบวนการของพรรคและทำงานเพื่อประสานงานกับพรรคในชนบทหมายถึงพรรคคอมมิวนิสต์นะครับอันที่จริงเนี่ย การต่อสู้ของชาวนาที่นักศึกษาเข้าไปนำก็เพื่อประสานกับชนบทของพรรคเมื่อเร็วๆนี้น่าเสียดายว่านักวิชาการทั้งฝรั่งและก็นิธิเอี่ยวศรีวงศ์ยังอุตส่าห์เข้าใจเรื่องนี้ผิดซึ่งตรงข้ามกับภาพลักษณ์ในหมู่คนที่นิยมเขานิธิรู้เรื่องการเมืองร่วมสมัยน้อยมาก เราต้องถามตัวเองก่อนว่าจะปล่อยให้ประวัติศาสตร์บิดเบี้ยวอย่างนี้ไปเรื่อยๆหรืออีกไม่กี่ปีคนที่เคยผ่านเหตุการณ์นั้นมาก็จะตายหมดแล้วถึงตอนนั้นจะยิ่งยากเข้าไปอีกที่จะทำความกระจ่างขึ้นมา ผมลองเปิดเปิดดูแบบผ่านๆแทบทุกอันพูดเหมือนกันหมดหกตุลาเป็นการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยถูกเผด็จการเข่นฆ่าแล้วก็บลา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  ตอนที่เริ่มการรำลึกครั้งนี้ ธงชัยวินิจกุลเคยพูดทำนองว่าถือเป็นการรำลึกโดยที่ไม่ต้องสนใจว่าพวกที่ตายวันนั้นตอนนั้นเขาคิดอะไรกันอยู่ เราได้อ่านงานเขียนเรื่องหกตุลาจำนวนมากจากเขาในขณะที่เขาไม่เคยปฏิเสธว่าสมัยนั้นพวกเราเป็นคอมมิวนิสต์ แต่ก็ไม่เคยพูดเน้นจุดนี้และปล่อยให้มันผ่านไปเข้าใจผิดก็ไม่เป็นไรแต่มันจะได้หรือเปล่าประวัติศาสตร์ไม่มีความหมายอะไรเลยเหรอขอเพียงแต่ให้เขียนให้สอดคล้องกับความต้องการของเราในขณะนั้นก็พอ หกตุลาเป็นศูนย์เป็นสงครามกลางเมืองระหว่างกำลังของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยกับคำว่ารัฐ เราไม่ใช่ไม่มีอาวุธแต่เราประเมินผิดว่าพวกเขาไม่ใช้กำลังอาวุธหนักมาจริงๆแล้ว หก ตุลาเต็มไปด้วยความสยดสยองนะครับ และการสอบสวนว่าอันใดเป็นการกระทำผิดสามารถทำได้แต่ขณะเดียวกันการกระทำของฝ่ายเราเพื่อตอบโต้ฝ่ายรัฐก็นำความสูญเสียส่วนหนึ่งมาสู่กำลังของรัฐเช่นเดียวกันบทสรุปของสมศักดิ์ก็คือว่านี่คือสงครามกลางเมืองเลิกมอง หก ตุลาเป็นอะไรที่หลุดลอยสักทีหนึ่ง ฟังนะเท้ง
อืม
เท้งฟังให้ดีแล้วเท้งไปประเมินหน่อยว่าสรุปแล้วเนี่ยหกตุลามันคืออะไร
ครับ
ยังมี สิบสี่ ตุลาด้วยนะครับต้องไปดูต้นสายปลายเหตุให้ดีนะครับคุณผู้ชมครับอย่าไปฟังนักการเมืองมากไอ้พวกนี้ชอบสร้างกระแสไม่ใช่อะไร
ฮะ แล้วมันมีอีกข้อมูลอีกมุมหนึ่งนะฮะที่อันนี้น่าสนใจมากว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อะไรอ่ะ อืม
ฟังข้อมูลนี้ต้องตั้งคำถามว่า มันสามารถหลีกเลี่ยงได้
ได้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 
เออเพราะว่าเนี่ยบทความของคุณชัยวัฒน์สุรวิชัยนี่ที่เมื่อกี้ผมจะอ่านให้ฟังผมไม่อ่านแต่ผมจะสรุปให้ฟังว่ามันมีบางตอนที่บอกว่า
อ่าครับ
ดร.ป่วยอึ้งภากรเนี่ยอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยนะครับซึ่ง
อ่าอ่า
อาจารย์เจิมศักดิ์เอาบทความของคุณชัยวัฒน์มาโพสต์ต่ออีกทีหนึ่งเนี่ยบอกว่า มีภาพใหญ่ภาพหนึ่งที่ถูกกล่าวขวัญก่อนหน้าเหตุการณ์แต่มักจะถูกลบเลือนไปคือภาพดร.ป่วยอึ้งภากรยืนโบกไม้โบกมือห้ามและเตือนผู้นำนักศึกษาที่นำการเคลื่อนไหวและขอให้ยุติการจัดการชุมนุมในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
อืม
เพราะเกรงว่าจะเป็นเงื่อนไขในการสร้างความรุนแรงและการปราบปรามของฝ่ายขวาจัดแต่ผู้นำนักศึกษาซ้ายจัดนอกจากไม่ฟังคำเตือนแล้วยังกล่าวประณามอาจารย์ป่วยอีกด้วย
อ่าครับ
แล้วก็มีข้อมูลว่ามีการประชุมกันในส่วนของที่ประชุมของแกนนำนักศึกษา
อืม
เสียงข้างมากเนี่ยบอกว่าเออเลิกเถอะ
เลิกเถอะ
แต่ปรากฏว่า เสียงข้างน้อยพลิกมติให้มีการชุมนุมในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ต่อไป
อ่าครับ
นะครับอันนี้มันก็ไปสอดคล้องกับ การบอกเล่าของสมศักดิ์ที่เมื่อกี้คุณพิรพัฒน์อ่านให้ฟังว่า
อ่า
พรรคคอมมิวนิสต์มีบทบาทนะเพราะหลังเหตุการณ์ หก ตุลาเนี่ยมีคนที่หนีการจับกุมหนีต่างๆเข้าป่าไปร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์
อืม ใช่
เป็นกองกำลังพรรคคอมมิวนิสต์มากมายเลยเพราะฉะนั้นเวลาพูดเรื่องนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
นี่เราไม่ได้ตกแต่งขึ้นเองเราเอาเอาข้อมูลจากปากของคนในกระบวนการ
อืม
ที่เขามองอีกมุมหนึ่งมาเล่าให้ฟัง เพราะ ทุกวันที่ หก ตุลาก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งเอาภาพเหตุการณ์ที่สนามหลวงที่สนามฟุตบอลธรรมศาสตร์ซึ่งมันเป็นภาพที่สะเทือนใจเนี่ย
อืม
เอามาใช้เอามาโพสต์ซ้ำๆๆเพื่อขยายบาดแผล
ครับ
ให้มัน ห่างออกไป คือสังคมเนี่ยระยะเวลามันก็จะทำให้บาดแผลเหล่านี้นะครับมันค่อยๆจางหายไปแต่ว่า
อ่า
ทุกปีก็จะมีไอ้คนกลุ่มนี้นะครับ มาตอกตอกตอกแล้วคนรุ่นใหม่อย่างเท้งเนี่ยก็ไม่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรหรอกโอ้ประชาธิปไตยประชาธิปไตยนะคือจำไว้นะว่า
อืม ไม่รู้เรื่องใช่ไหม อืม
ถ้าคุณซ้ายจัด คุณจะดึงดูดพวกขวาจัดมา
อืมทันทีเลยทันทีเลย
หาคุณเออนะเช่นเดียวกันเหมือนกันไหม กลุ่มสามนิ้วเนี่ยคือคือคนเรียกร้องประชาธิปไตยไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดอะไรนะ <laughs> มีทุกประเทศมีทุกยุคทุกสมัยแต่วันใดที่คุณเลยธงเนี่ย คุณก็จะดึงดูดคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาสุดเหมือนกันมานะอันนั้นมันก็จะเกิดปัญหา
อีกฝั่งหนึ่ง อืม คือขี้เกียจฟังมึงแล้วเอาง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นในเมื่อเรียกร้องกันนักก็จะออกไปเหมือนกันนะครับ
เออ
อ่ะก็รายละเอียดของเทนคงไม่พูดเลยมากมายนักนะครับทั้งเรื่องเบนสมิธเรื่องอะไรต่อมีอะไรก็ว่ากันไปตามกระบวนการกันแล้วกัน